สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คิมอวดโมเมนต์สวีทหมาก เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เผยโมเมนต์หวานฉ่ำออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเดินหน้าสาดความหวานให้แฟนๆได้ชมกันตลอดสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์กับหวานใจนางเอกสาวคิมเบอรี่แอนโวเทมัสเทียมซิริแต่ถึงแม้คู่นี้จะยังไม่มีข่าวดีมาให้แฟนๆได้เฮลั่นแต่หนุ่มหมากก็เคยให้แหวนเพชรเป็นของขวัญสาวคิมในวันครบรอบรักเจ็ดปีจนโดนแซวว่าเป็นการตีตราจองไว้ก่อนหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับแบบแมนๆว่าจริงๆก็จองไว้ตั้งนานแล้วล่าสุดคิมได้โพสต์ภาพหวานๆของตนกับแฟนหนุ่มผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความสุดสวีทว่า He's my universe by assignment ศูนย์สี่เจ็ด ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวความรักมากๆของคู่นี้กันอย่างเนืองแน่นอาทิจักรวาลโอยรักพี่รออยู่โว้น่ารักอายมาแล้วหวานแต่เช้าตะมุตะมิน่ารักมาก so cute เป็นคู่ที่น่ารักมากๆธรรมชาติมากค่ะและอีกมากมายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ